ครับวิดีโอนี้ก็มาดูวิธีการล้างคาร์บูเรเตอร์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เนื่องจากว่ามันสกปรกอย่างมากนะครับ ก็เลยทำให้เกิดอาการรั่วซึมของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็ ต้องใช้วิธีถอดมาล้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะสกปรกอยู่ประมาณนี้ นะครับ สกปรกทั้งด้านนอกด้านในอย่างที่เห็นกันนะครับ เป็นโคลนเป็นรอยคราบน้ำมันอะไรเต็มหมดนะครับ ก็จะล้างด้วยน้ำมันอเนกประสงค์ WD-40 ตัวนี้นะครับ
สรรพคุณก็คือใช้ลดเสียดสีนะครับไล่ความชื้นป้องกันสนิมแล้วก็คลายสนิมนะครับแล้วก็คลายความติดขัดต่างๆนะครับแล้วก็ใช้ได้อีกมากมายหลายๆอย่างบอกไม่หมดบอกไม่ถ้วนครับ
ก็ให้เราเอาน้ำมัน WD-40 เขย่าก่อนแล้วก็ฉีดลงไปแบบนี้เลยนะครับ ฉีดให้ทั่ว ก็หาแปรงมาขัดนะครับ แปรงเก่าๆมาขัด ทำความสะอาด นะครับ ก็ทำไปประมาณนี้เลยคือน้ำมัน WD-40 ตัวนี้สามารถใช้ได้กับงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะของเรา หรือใครการติดขัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะใช้เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องมือช่างอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรต่างๆนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ทาง WD-40 ได้จัดกิจกรรมระดับโลกอีกครั้งนะครับ กับแคมเปญที่ชื่อว่า WD-40 ซ่อมได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถร่วมสนุกโดยการส่งวิดีโอหรือว่ารูปภาพนะครับที่แสดงการใช้ผลิตภัณฑ์ WD-40 ในการซ่อมอุปกรณ์ เครื่องใช้ต่างๆนะครับ เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่า 75,000 บาท นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเงินรางวัลภาพถ่ายและวิดีโอ ยอดเยี่ยมนะครับประจำเดือน คือจะได้รับรางวัล gift set จาก WD-40 มูลค่า 1,790 บาท 2 รางวัลอีกด้วยนะครับ ระยะเวลา แคมเปญตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 นะครับ แล้วก็ ยังมีพิเศษอีกนะครับสำหรับแฟนคลับของ ตะวันฉาย FC นะครับ ก็จะมีรหัสส่วนลดให้ 10% เพื่อนำไปซื้อสินค้าใน Shopee ร้าน WD-40 Official Store นะครับ ก็โดยใช้รหัสส่วนลดคือ WD404INF1 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอกาสดีๆมาถึงเราก็อย่าให้พลาดนะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมจะวางไว้ในคำบรรยายของวิดีโอนะครับ เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ ครับก็จะเห็นว่ามันจะสะอาดกริบเลยนะครับ เห็นไหมครับ สะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ใช้ดีนะครับจึงมาบอกกันนะครับ กระป๋องที่ใช้อยู่ก็ปริมาณ 400 มิลลิลิตรนะครับ ก็ฉีดในบริเวณส่วนอื่นต่อไปเลยนะครับ ที่มันสกปรกอยู่นะครับ ครับปริมาณมากนะครับ 400 มิลลิลิตร ก็ทำความสะอาดให้หลายๆที่ไปเลยนะครับ ไหนๆก็ทำแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนก็จะเห็นว่ามันล้างออกได้ดีก็สะอาดมากเลยนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ใส่กลับเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ในบริเวณต่างๆนะครับ ที่ล็อกเบาะหรือว่า คันสตาร์ทต่างๆ ที่มีการเสียดสีนะครับ ที่พักเท้าอะไรล้ออะไรเราสามารถใช้หล่อลื่น ใช้กันสนิมทำความสะอาดได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เมื่อมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วก็เราก็มาต่อที่จักรยานเลยนะครับ ให้จักรยานก็โซ่ สามารถฉีดโซ่ฉีด แกนล้อนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ให้มันหล่อลื่นนะครับ เฟืองหลังเฟืองโซ่หน้าหลังได้หมดนะครับ เราก็ฉีดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หมุนไปนะครับ แล้วก็สามารถคลายติดขัดในบริเวณที่ว่า ต้องเคลื่อนไหวได้ทั้งหมดนะครับ บริเวณที่สัมผัส นะครับ เช่นคันเบรกอะไรได้หมดนะครับ ลูกปืนล้ออะไรเราก็ทำความสะอาดนะครับฉีดเอาคราบจระบีเก่าๆออกนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ส่วนตัว WD-10 น้ำมันอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ดีแน่นอนใช้กัน ยาวนานแล้วนะครับ ครับก็ไปหาซื้อกันมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ น้ำมันอเนกประสงค์ WD-40 นะครับ ใช้ดีแน่นอนนะครับ ใช้ดี แฟนคลับของตะวันฉาย FC ก็อย่าลืมนะครับ ร้าน Official Store ของ Shopee นะครับ ซื้อได้ส่วนลดนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็กระป๋องแบบนี้นะครับได้ดีแน่นอนนะครับ WD-40 นะครับ น้ำมันอเนกประสงค์ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ